นะครับเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ครับผม
ไม่ได้เคยเจอกันเลยนะเจอกันในเฟซใน
ครับเห็นในเวทนี่
YouTube นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยม เพื่อนนะครับ ที่ร้าน สวนเติมฝันนะครับสวนเติมฝันของคุณพังพรนะครับ ที่ศาลาน้ำอยู่ที่ ใกล้ๆนี้เองครับพอดีเพื่อนเขาเปิดร้านเล็กๆนะฮะก็อยากจะมาอุดหนุนมาเยี่ยมด้วยนะครับ ทำเกษตรด้วยกันนะครับเนี่ยก็ทำเกษตรด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ไม่เคยเจอกันครับเพิ่งเจอกันครั้งนี้ครั้งแรกเลยครับแต่ว่าติดตามมาอยู่ตลอดใน กลุ่มสนุกหนานนะครับในกลุ่มสนุกหนานเนี่ยของอาจารย์คำนึงนะแต่ว่าคุณพังพรก็เป็น วิทยากรอยู่ในนั้นเหมือนกันนะครับเป็นพิธีกรเป็นโฆษกเป็นอะไรต่างๆก็คุณพังพรนะครับ เจ้าของฉายานะลำไยคริสตันนะครับนี่ นะครับนี่เรามีต้นเล็กๆก็มีวันนี้ก็เปิดร้านอาหารนะครับดูนะ เปิดร้านอาหาร ระดับหนึ่งนะครับนะครับก็
เนี่ยคนกันเทศนะครับนะ
เป็นคนเกษตรด้วยกันนะครับ
ครับผม
เขาอยู่ในกลุ่มหนุกหนาน ผมใจเอกคุณลุง
ครับอะไรครับ
ครับ ได้เจอกันนะครับเจอกันใน YouTube อะไรต่างๆก็ทักทายนะครับได้แบ่งปันกัน นะครับวันนี้ก็มี ก็มาทำร้านเล็กๆเพื่อ
ในสวนในสวน
ในบ้านสวนนั่นเองนะครับก็เก่งมากครับได้รูปแบบมาหลากหลายนะครับตอนนี้ก็มาอุดหนุนกันนะครับมาเยี่ยมด้วย
ขอบคุณครับ
นะครับโอเคนะครับขอให้
เนี่ยกดกันอยู่ในเฟซในเฟซอะไรครับนะ
ประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณครับ
เจริญขึ้นเจริญขึ้นนะครับโอเคนะครับเจอกันครั้งหน้าก็แล้วกันครับสวัสดีครับ